เรากลับเข้ามาสู่ Day สิบห้า ของเราแล้วนะฮะ เราก็ โอ้ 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 มา ลองของใหม่หน่อยเด้เอ้ย โอ้เอ้ย มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ รวมตัวกันหน่อยน้อง เอ้ย มารวมตัวกันหน่อยน้อง เอ้ย เฮ้ย รวมตัวกันหน่อยดิเฮ้ย เอ้ย โอ้โห อีเจ๊ความรู้สึกช้านะมึงอ่ะ โอ้ ไป เราก็กลับเข้าสู่ภารกิจของเราฮะ กระสุนเราไม่ได้เอามาเยอะนักนะครับ เพราะตอนนี้เรา พยายามที่จะทำภารกิจค้นหานะฮะ ไม่อยากทำภารกิจอะไรที่มัน เฮ้ย บ้านี่ ไม่อยากทำภารกิจอะไรที่มันเสียเวลาเยอะนะฮะ ไป มานี่เด้มึงอะ นี่แน่ มานี่เด้มึงอะ อ่า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ อ่า มองเห็นไหม มองไม่เห็นเหรอ เอ่อ ก็ยังไม่เจอนะฮะ เอ๊ะ หรือมันจะอยู่ดาดฟ้าวะ ปึ๊บ ก็ยังไม่เจอแฮะ โอ้ มันอยู่ฝั่งนี้ว่ะ นี่ แถวนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ อึ๊บ ท่านแน่ อึ๊บ โอ้โห ไม่ตายด้วย อื้อ ไหนวะ สงสัยจะอยู่ด้านนี้ อ๋อ เราต้องโดดรูนี้ฮะ นี่ไง ได้มาแล้ว เอ้ย อ้าว ทำไมไม่เก็บ ป้าย จักรยานอยู่ด้านไหน อ๋อ เรามาจากทางบ้านนี่หว่า ลืมไป <coughs> ฮึบ อึ๊บ บายบาย
Well, does this look like a lounge to you?
โอ้ steel axe ว่ะ เอาเรื่อง เอานี้แหละมันดูดีสุดละ ค้นหาต่อ
I have a job for you. Good deal.
มันผ่านเร็ว ฮะ
A game plan.
เอา โอ้ ตอนนี้ตังค์เหลือ สามพัน นะฮะ อืม เอาวะ ซื้อตุนไว้สักอันหนึ่ง
Thank God you're done browsing. Next time I'll charge you for that.
ยารักษาโรค ครับ เรายังผลิตเองไม่ได้นะ เราก็ต้องซื้อเขาอะ อันนี้ร้อย อันนี้สี่สี่ รอบนี้รอบ day สิบสี่ รอบนี้นี่ อืม ซอมบี้มาค่อนข้างน้อยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไรฮะ มานี่เด้ ลองของหน่อยได้น้อง เอ้ย ไม่ตายว่ะ นี่ขนาดกดคลิกขวาแล้วนะ นึกว่าจะเฉาะทีเดียวตายนะเนี่ย อืม It's not work มาถึงแล้วนะฮะ เราก็ขอวนสักรอบฮะ อย่างที่รู้ๆกันฮะ เราหาตู้จดหมายนะฮะ บ้านนี้ก็ไม่มีซะด้วย เว้ย เข้าไปเลยดีกว่า อึ๊บ โอ้ สัญลักษณ์ ถ้ามันอยู่ไกลๆเราก็ต้อง เปลืองสตามิน่า อึบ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  ตืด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  เอ่อ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมเราไม่เข้าประตูวะ อ๋อ ประตูล็อก โอเค เฮ้ย อื้อ ข้างบนนี้ได้ยินเสียงอยู่ข้างบนฮะ เจอแล้ว เจอแล้วเราก็กลับกันเถอะอึ๊บ อึ๊บ หวัดดี
Uh,
ยิงแม่งเลย
Surprise, surprise. I suppose you want something in return now.
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้นี่ไง ได้หนังสือ mod แล้ว
Here you go.
เยี่ยม เราก็จะทำ mod ที่เอาไว้อ่า ลดไอ้นี่ได้ฮะ เอากดผิด อ่า mod เอาต้องไปดูที่โต๊ะครับ mod ที่เอาไว้อ่าลด การใช้ stamina ลงครับ อ่าผมใส่อันไหนอยู่วะ นี่ไง เอาไว้ขุดเหมืองฮะ นี่ไง decrease stamina สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอาวุธประชิดนะฮะ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีฮะ เราก็จะได้เอามาใส่ทั้งอ่า ทั้งขวานทั้งมีด แล้วก็ไอ้นี่พั่วด้วยนะฮะ เราจะได้ใส่ได้หมดเลยนะ อัพได้เราก็สบายนะฮะ ค้นหาต่อ
I got a job for you. Well,
ไป
I'm waiting.
สาม quest รวดเลยดีกว่า ค้นหามันจะง่ายหน่อยฮะ ถึงรางวัลมันจะห่วย แต่มันก็ เอ้ย ถึงเงินมันจะได้น้อย แต่รางวัลมันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ แต่เงินมันได้ น้อยนิดมากครับ ดูดิ สองรอบแล้วตังยังมีพันห้าอยู่เลย ทั้งทั้งที่เหลืออยู่แล้ว มีเหลืออยู่ติดตัวอยู่ตั้งหลายร้อยนะ ตั้งหกเจ็ดร้อยได้มั้ง โอ้โห อ่า ตู้จดหมาย กระดาษเอื้อ ไป เปิด อึ๊บ เออ ตรงนี้เด้ <coughs> มองหน้าน้อง มองหน้าน้อง เออ เรามาดู skill กันหน่อยนะฮะ ว่ามีดของเรามันไปขั้นไหนแล้วนะ มีด มีด โอ้ ไม่ใช่อันนี้ อ่า มีด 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 นี่ โอ้ ขั้นสิบแล้ว เก็บอีกเล่มหนึ่งเราก็สามารถ craft มีดเหล็กเองได้แล้วนะฮะ อีกหนึ่งเล่มเท่านั้น หงุดหงิดว่ะ มันตีช้าน่ะ โอเค นี่ไง โอเค สองเมตรนะฮะ ขุดเลยครับ <coughs> เรียบร้อย จบ quest หลอยหน่อย ปึ๊บ อ่า ขโมยอีกหน่อย ปึ๊บ ขอบใจ ไปแล้ว ไอ้กดเนี่ย
Incredible. Are you friendly?
คอสโบไม่เอา โอ้ นี่ไงกระเป๋าสองช่อง เอากระเป๋ากันเลย โอ้ย ค้นหาและเคลียร์ว่ะ เคลียร์ว่ะ เอา วะ
Can you do something for good luck?
หกสิบเมตร เราไปเคลียร์
I think you're gonna need it.
เดี๋ยว โรงงานนี้เหรอ อ่ะ ได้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  ย่อยไปก่อนเลยเกะกะว่ะ เอานี้เก็บไป ลบที่ครับ Modify ใส่เข้าไป ช่องสีขาวแล้วเพิ่มขึ้นอีก สองช่อง เจ๋ว อันนี้น่าจะรีใหม่แล้วนะ โอเค รีใหม่แล้วจริงๆด้วย แต่เราทำอะไรไม่ได้ฮะ เราต้องรีบทำภารกิจครับ เราว่าเรา รีบทำดีไหมเนี่ย ภารกิจ ผมว่าเรารีบทำภารกิจกันดีกว่า อย่ามัวแต่ งก <coughs> งกจะฟาร์มของอยู่เลย ภารกิจ เคลียร์ area นะฮะ ก็คือ นี่นะ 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 เอ้า ไม่โดน อันนี้เราเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะ ก็ ก็เลยค่อนข้างที่จะ <coughs> รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ เอาละ ไม่เก็บละ ไปดีกว่า รีบทำภารกิจฮะ เพราะว่าเวลา ใกล้หมดแล้วครับ เคลียร์ area นี่มันไม่ง่ายนะภารกิจ เพราะเราต้องยิงให้หมด ทุกตัวนั่นเอง อ้าว โดดสิแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปเจออีแรงอีกฮะ นี่ไง เอารอบนี้ไม่เจออีแรงเว้ย เนี่ย แต่ตรงนี้เพียบเลยฮะ เอ่อ เก็บอันนี้ อันนี้ทิ้งไป นี่ นี่ทิ้งไป ย่อยไป นี่ย่อย โอ้ แย่ เอาใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่ไม่ได้ เออ ไออันนี้ก็ใส่ไม่ได้โอ้อะไรครับเนี่ย นี่ก็ใส่ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย เออว่ะ Return to Trader ปึ๊บ อะไรครับอะไรครับลูกพี่อะไรครับลูกพี่มีอะไรครับลูกพี่ เฮ้ยเก็บไปยังวะ ตอนรีเรายังไม่ได้เก็บไง อะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอามาให้กับผมหน่อยนะครับ โอ้โหเชือกนี้ทิ้งไม่ได้นะของสำคัญเลย กินแม่ง โอเคสามทุ่มจะครึ่งแล้ว
Does this... I don't care what folks say about you in the wasteland.
เอ๊บ
You're almost okay in my book.
Oh no เนื้อเน่าทิ้งไว้ก่อน เออ crossbow อีกแล้วว่ะถ้าเป็น arrow นี่ จะเอานะ ถ้าเป็นธนูระเบิดนะของสายธนูนะ ขอ ขอเหล็กกล้ากันแล้วกันนะอู้ เออ โอ้ โอ้เอาเจ็ดพันห้าหรือจะเอาแมกนัมดีวะเนี่ย แมกนัมแล้วกันน่ะ Special Job tier สี่
Take a number. A good deal.
ไป
I hope you have a game plan.
เยี่ยม สุดยอดครับไป tier สี่แล้ว อย่างรวดเร็วฮะถ้าเราต้องการที่จะข้าม tier เร็วๆ เราก็ต้องใช้ภารกิจค้นหานะครับแต่ว่าตอน tier หนึ่ง tier สองผมแนะนำว่าให้เคลียร์ซอมบี้ก่อนนะมันได้เงินเยอะนะอย่าลืมนะย้ำหลายรอบแล้วเรื่องนี้ ถ้า tier สามนี่ อ่าก็แล้วแต่สะดวกนะฮะแต่ภารกิจมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับเพราะว่าสถานที่มันกว้างนะฮะ บ้านมันใหญ่บางทีต้องเข้าไปในโรงงานที่มันแบบ ซอมบี้เยอะๆ และขนาดใหญ่โตโมโหลานอย่างเงี้ย มันค่อนข้างน่ารำคาญนะฮะ โอเค เที่ยงคืนแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วเหลือแค่ ไปหา trader นะครับ ที่ระยะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ตรงนู้นนะ เราก็ ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย